ครับสวัสดีครับคลิปที่3นะครับ โดยสรุปนะครับ โชคดีมากนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ทางอส.ได้ยื่นเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เรื่องติดตามงาน20เรื่อง และงานใหม่อีก5เรื่อง นะครับแล้วทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบข้อมูล เรื่องราวต่างๆถึงนายก แล้วก็ส่งกลับมาทุกเรื่องดำเนินการตามขั้นตอนนะครับก่อนยุบสภาฮะ นะครับก่อนยุบสภานะครับเพราะฉะนั้น
เป็นนิมิตหมายที่ดี
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีไหมฮะ
ครับนิมิตหมายที่ดีครับก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเป็นเรื่องดีมากสำหรับประเทศไทยไทยพุทธ
ครับ ครับ พี่นวลจะมีเพื่ออะไรเสริมไหมฮะข่าวดีไหมฮะอย่างนี้
ค่ะได้ข่าวดีค่ะ มีความสำเร็จ ได้ครึ่งหนึ่งที่มาค่ะ ที่เรามากันก็คือเราตั้งอกตั้งใจกันมาทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทำเพื่อ
ครับ
ประชาชนคนไทย คนส่วนรวมทั้งประเทศค่ะ ต้องภูมิใจกับกลุ่มอปสภาคประชาชนองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพนะคะ ต้องภูมิใจพวกเราด้วยค่ะ เราก็ภูมิใจกันค่ะ
ครับ
ที่เราตั้งใจกันมาทุกครั้งทุกครั้ง ขอให้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มีความสำเร็จเยอะๆค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ ไป ได้ด้วยดีด้วยกันค่ะ ทั้ง คนไทยทั้งประเทศเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้น งานวันที่19ที่แจ้งไว้ฮะเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปในจุดที่อื่นต่อ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นวันที่20เดี๋ยวผมจะแจ้งผลอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าในส่วนของกรรมาธิการนะครับยุทธศาสตร์ชาติของจังหวัดของทางสสสวเองเนี่ย เมื่อนายกประกาศยุบสภาแล้วนะแม้กระทั่งหน่วยงานของกรรมาธิการที่อยู่ในรัฐสภาเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีการทำงานอยู่อีกไม่กี่เดือนนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจึงเลือกที่จะหยุดการยื่นเพิ่มเติมสำหรับ2หน่วยงานนี้ นะครับ และเรารอหลักฐานเพิ่มเติมของศาลนะครับเพื่อจะยื่นเรื่องให้ที่ปปช.เลยฮะ นะครับตรวจสอบทั้งระบบเลยในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เองนะครับมันมีพระราช ปรมาภิไธยมาแล้วนะครับในการตรวจสอบข้าราชการ นักการเมืองต่างๆนะครับ แม้กระทั่งศาลแม้กระทั่งฐานแม้กระทั่งตำรวจหน่วยงาน ต่างๆนะครับจะถูกตรวจสอบเริ่มวันที่2 กุมภาพันธ์ 2568 69 ฮะเพราะฉะนั้นเราจะถือโอกาส นะครับนำข้อมูลต่างๆที่ เข้าข่ายจะมีการทุจริตหลอกลวงประชาชน หรือมีการเข้าข่ายฟอกเงินอะไรทุกอย่างนะครับเราจะส่งเรื่องให้ปปช.เพื่อให้ปปช.ส่งเรื่องไปให้ปปง.นะครับถือโอกาสใช้งานนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นให้ประเทศไทยนะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยนะครับ ก็จึงขอแจ้งข่าวดีๆมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ติดตามครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ